อันนี้ก็ ครบ แปดสิบห้า ปีพอดีนะ ที่ เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เราคงทราบอยู่แล้วว่า สงครามโลกเนี่ยมันเกิด หรือมันเริ่มต้นนะ ที่เยอรมัน ฮิตเลอร์ นะ ทำการบุกอย่างสายฟ้าแลบ ยึดครอง ประเทศสำคัญในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเดนมาร์ก ฮอลแลนด์ นะ หรือว่า ประเทศเล็กๆอย่างโปแลนด์ ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยก็ ถ้าไม่เป็นพันธมิตร อย่างอิตาลีก็ต้อง ประกาศวางตัวเป็นกลาง แต่ก็ เป็นกลางแบบ อยู่ภายใต้อิทธิพลของฮิตเลอร์หรือเยอรมัน มีประเทศใหญ่ประเทศเดียวที่ ยังไม่ได้ถูกเยอรมันยึดครองนะ ก็คืออังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายใหญ่ของฮิตเลอร์นะคือการยึดครองอังกฤษ อังกฤษเนี่ยมันเป็นเกาะ จะยึดครองได้นี่ก็ต้องอาศัยเครื่องบิน ทิ้งระเบิดถล่ม แล้วก็เมือง ที่เป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญคือลอนดอนซึ่งเป็นเมืองหลวง ก่อนที่ฮิตเลอร์เนี่ยจะเข้าไป ส่งกองทัพอากาศไปถล่มลอนดอนเนี่ย ทางรัฐบาลอังกฤษนี่เขาก็ มีการคาดคะเนแล้วนะว่า ถ้าเกิดสงครามเมื่อไหร่ ฮิตเลอร์ก็จะต้อง ยึดครองอังกฤษให้ได้ด้วยการใช้ กองทัพอากาศ แล้วก็คำนวณเลยนะ ก่อนที่จะเกิดสงครามนะว่าถ้าเกิด เครื่องบินของเยอรมัน บินมาถล่มลอนดอนเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น เขาคาดว่าจะมีคนตายประมาณสักหกแสนคน บาดเจ็บสักล้านสองแสนคน แล้วก็ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยประมาณสักสามสี่ล้านคนก็ จะต้องอพยพไปอยู่ นอกเมือง และแน่นอนนะตึกรามบ้านช่องก็ต้อง ถูกถล่ม ราบคาบ ความ อัตคัดขัดสนด้านอาหาร พลังงาน ก็จะรุนแรง แล้วเขาคาดนะว่าเนี่ยจะต้องมีความตื่นตระหนกตกใจ ทั่วกรุงลอนดอน เพราะว่ามันไม่เคย เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น กับคนอังกฤษ เขาคาดว่าก็จะต้องมีคนที่เป็นโรคประสาทหวาดผวา มากมายทีเดียว เพราะนั้นก็จึงมีการ เตรียม สร้างโรงพยาบาลจิตเวช ตามจุดต่างๆทั่วกรุงลอนดอน แล้วก็เตรียมรับมือกับอาการหวาดผวา ตื่นตระหนก ของคนลอนดอนซึ่งก็มีหลายล้านคน เป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจนะของ ทางการอังกฤษมาก แล้ว ในสุดเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่คาดนะ ฮิตเลอร์นี่ก็ ส่ง เครื่องบิน มาทิ้งระเบิดถล่มลอนดอน ไม่ใช่แค่วันสองวันนะ เกือบสองเดือนนะห้าสิบเจ็ดวัน ถล่มไม่หยุดนะถล่มไม่ยั้ง แล้วก็เป็นอย่างที่คาดนะ ว่าคนตายจะเป็นแสนนะสี่แสนคน บาดเจ็บอีกสี่ห้าแสนคน ตึกรามบ้านช่องนับล้าน นับล้านอาคารนะ พังทลาย เรียกว่าราบพนาศูนย์เลย การขนส่งการอุตสาหกรรม เสียหายยับเยิน ก็เป็นอย่างที่คาดทุกอย่าง นะ ซึ่งก็แสดงถึงความสามารถในการ พยากรณ์นะของ นักวิชาการ ในเวลานั้น แต่ว่าผิดอย่างเดียว นะ ไม่ได้เป็นไปตามคาดนะคือ ความตื่นตระหนกนะของคนลอนดอน ไม่ได้ตื่นตระหนกกันอย่างที่คาด ผู้คนไม่ได้แห่กัน อพยพหนีสงครามไปต่างจังหวัด ก็มีบ้างนะมีผู้หญิงกับเด็ก แต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ประหลาดน่าประหลาดใจมากเพราะว่า มันไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลย เรื่องที่แปลกคือว่า โรงพยาบาลจิตเวชที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับ คนที่เป็นโรคจิตโรคประสาทนี่ปรากฏว่า มีคนป่วยน้อยมาก มีคนมาหาหรือมาเข้าโรงพยาบาลน้อยมาก จน โรงพยาบาลเหล่านั้นต้องเปลี่ยนไป ไปใช้ในเรื่องของการ ในเรื่องทางทหารแทน เพราะว่า มันไม่มีคนป่วย มารับบริการเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาแปลกใจกันมากนะมันเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่ อันตรายก็ เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องเกือบสองเดือน เพราะว่าคนลอนดอนเนี่ย ทีแรกก็ผวานะแต่ว่าอยู่ไปอยู่ไปเฉย มีคนเล่าว่าเนี่ย มีคราวหนึ่งได้ยินเสียงเครื่องบิน เตรียมจะมาทิ้งระเบิดก็มีเสียงหวอ ดังลั่นเลยเพื่อเตือนคนให้หลบภัย แต่ปรากฏว่า เด็กๆก็ยังเล่นกันอยู่บนฟุตบาท นะ คนก็ยังขับรถ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น จักรยานอยู่บนถนน จราจรก็ ก็ยังทำงาน นะ อยู่ตามสี่แยก ผู้คนผู้ใหญ่ก็ไปจับจ่ายใช้ไปจับจ่ายซื้อของ ตามร้าน เหมือนกับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ เขาบอกว่าเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่ เป็นคนใหม่เนี่ย คอยมองว่าเครื่องบินจะมาถึงเมื่อไหร่ มองท้องฟ้า แต่ว่าคนลอนดอนที่เหลือนี่ไม่สนใจเลย เสียงเครื่องบินดังก็ดังไป เสียงหวอ ดังก็ดังไปแต่ไม่มีใคร เงยหน้ามองท้องฟ้าเลย ก็ยังใช้ชีวิตหรือทำกิจวัตรตามปกติ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนที่เป็นอาคันตุกะนี่ก็แปลกใจ และจริงก็ แม้แต่รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ของอังกฤษก็แปลกใจนะ ว่าทำไม คนไม่ค่อยตื่นตระหนกกันเลย อาจจะเป็นเพราะความชาชินก็ได้ แต่มันมีจิตแพทย์คนหนึ่งที่เขา เขาจำแนกแยกแยะนะว่า จริงๆเนี่ยมันก็ ก็มีคนจำนวนหนึ่งนะที่ได้รับผลกระทบเต็มๆจากการทิ้งระเบิด คือเขาแยกว่ามีคนอยู่สามประเภทที่ได้รับผลกระทบจาก การทิ้งระเบิดของเยอรมันประเภทแรกคือโดนเต็มๆโดนระเบิดเต็มๆก็คือตายอาจจะตายเพราะ ระเบิดหรือตายเพราะตึกถล่ม นะหรือมิฉะนั้นก็พิการ เรียกว่ายังหนักเลย ประเภทที่สองเนี่ยก็คือ ประเภทที่รอดนะแต่ว่า เจอหนัก เช่นมีความบาดเจ็บ แต่ก็ไม่ถึงกับพิการ ประเภทนี้เนี่ยก็จะมีอาการผวา นะ แม้ว่าจะรอดตายแต่ว่า ก็อยู่ใกล้ชิดกับ เหตุการณ์มาก นอกจากตัวเองบาดเจ็บแล้วก็ยังเกิดผลกระทบทางจิตใจมีความผวา ฝันร้าย นะ ประเภทที่สามคือ เจอเหมือนกันนะแต่ว่า เจอไม่หนัก คือไม่ถึงกับบาดเจ็บ นะแต่ว่า ก็ เจอเสียง ระเบิดเจอเสียงตึกถล่มอยู่ใกล้ๆ ก็ว่ากลุ่มประเภทกลุ่มที่สามเนี่ย น่าสนใจเพราะว่า จากเดิมเนี่ยที่ คาดว่าจะ ผวาหรือว่า ตื่นตระหนกเนี่ยกลับกลายเป็นคนประเภทที่ว่า ไม่ค่อยสนใจเนี่ย ไม่กลัวเลย นะหลายคนกลับรู้สึก ว่า ตัวเองเนี่ย มีความกล้า มีความมั่นใจขึ้นกว่าเดิม เพราะพบว่าไอ้ที่เคยหวาดกลัว ว่ามันจะเลวร้าย มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด นะ หรือที่คิดว่าตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเจอเหตุการณ์จริงๆเนี่ยจะหวาดผวาจะตื่นตระหนก จะฝันร้ายปรากฏว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย คนประเภทนี้ก็จะรู้สึก เข้มแข็งกว่าเดิม แล้วก็มีความกล้ามากกว่าเดิม แล้วก็รู้สึกชิลๆนะ อย่างที่ตัวเองก็แปลกใจนะ ประเภทเนี่ยที่น่าสนใจนะ คือ ทั้งที่อยู่ใกล้กับเหตุการณ์ อยู่ใกล้กับอันตราย แต่ว่าความที่รอดมาได้ อย่างปลอดภัยเนี่ยมันทำให้จิตใจเขาเข้มแข็งขึ้น ทำให้เขา มีความกล้ามากขึ้น แล้วก็ ใช้ชีวิตท่ามกลาง ความเสี่ยงท่ามกลางอันตรายได้อย่างชิวๆนะ กลายเป็นว่า มีความรู้สึกสบายใจโปร่งเบา นะยิ่งกว่า คนที่อยู่ห่างไกลจากเหตุการณ์ คนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย ไม่ได้เจอ ผลกระทบของสงครามไม่ได้เจอความเสี่ยงที่เกิดจาก เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยอาจจะยังมีความกลัว แต่ว่าคนที่คนลอนดอนที่เขา เจอเหตุการณ์แต่ไม่หนักเนี่ย ปรากฏว่าเขา กลับเข้มแข็งกว่าเดิม แล้วก็อยู่ได้สบายใจ กว่าคนกลุ่มอื่น อันนี้มันก็เลยทำให้ได้ข้อคิดนะว่า คนเราเนี่ย เวลาเราเจอความทุกข์เนี่ยนะ มันก็มีนะประเภทว่าเจอเข้าไปจังๆเนี่ย ก็ทรุดเลย แต่ถ้าเกิดไม่ได้เจอจังๆเนี่ย เขากลับเข้มแข็งกว่าเดิม งั้นถ้าเรา มองถึงมองว่าความทุกข์นี่มันไม่ได้มีแค่ เจอภัยจากระเบิดนะแต่จะหมายถึงอาจจะรวมถึงความยากจน ชีวิตที่ลำบากขัดสนในวัยเด็ก หรือว่า ชีวิตครอบครัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ ในสิ่งเหล่านี้นี่มันสามารถจะทำให้คนหลายคนเนี่ย เมื่อเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ย เข้มแข็งกว่าเดิมมีความสามารถมากกว่าเดิม อย่างเขามีการศึกษาเพราะว่าเนี่ยคนที่ เป็นกำพร้าตั้งแต่วัยเด็ก นะ แน่นอนครอบครัวก็ไม่อบอุ่นเหมือนคนที่มีพ่อแม่ครบ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จใน ด้านการเมืองบ้างในด้านธุรกิจบ้าง หรือแม้แต่ในด้านศิลปะ อันนี้มันก็ เลยทำให้ ได้ข้อคิดนะว่าคนเราเนี่ยถ้าว่า เจอความทุกข์ยากเจอความลำบากนั่นเนี่ย มันสามารถจะกลายเป็นของดีได้ มันเคยมีคำพูดว่าเนี่ย อะไรก็ตามที่ถ้าความทุกข์อะไรก็ตามถ้าไม่ทำให้เราตายเนี่ย ก็จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ความคำพูดนี้เนี่ยมันก็มีส่วนถูกอยู่บ้าง หากว่า ความทุกข์ที่เจอเนี่ย ไม่ได้เจอแบบหนักๆนะ เพราะถ้าเจอหนักๆนี่ก็เหมือนคนที่โดนคนที่รอดตายจากระเบิด แต่ถ้า บาดเจ็บ ก็อาจจะ ผวาฝันร้าย แต่ถ้าเจอไม่จัง ประสบการณ์นั้นก็อาจจะทำให้ พัฒนาขึ้นจิตพัฒนาขึ้นเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม ไอ้ความทุกข์เนี่ยมันมีประโยชน์นะ หากว่า ไม่ถึงกับเจอเข้าไปหนักๆเนี่ย นะ ถ้าไม่เจอเลยก็ไม่ได้ทำให้เข้มแข็งเท่าไหร่ คนที่ เจอความทุกข์ยากในวัยเด็ก หรือเจอความทุกข์ยาก ในโรงเรียนเนี่ย แม้ตอนนั้นเนี่ยจะจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมถึงต้องเป็นฉันทำไมต้องฉันต้องมาเจอแบบนี้ แต่พอเวลาผ่านไปหลายคนก็ขอบคุณนะ ความทุกข์ ที่ได้เจอ เพราะว่าทำให้ตัวเองเข้มแข็งทำให้ตัวเอง รู้จักพึ่งพาตัวเอง หรือว่า ทำให้ขยันหมั่นเพียรกว่าเดิม และมีประสบการณ์มากขึ้น อันนี้รวมไปถึงคนที่ประสบความล้มเหลวด้วยนะ ใครที่ประสบแต่ความสำเร็จตลอดเวลาตั้งแต่ อยู่ในโรงเรียน มหาวิทยาลัย ได้คะแนนดีตลอด นะ ไม่เคยเจอความล้มเหลวเลย แต่ถ้าเกิดเจอความล้มเหลวเจอความผิดหวังจังๆสักครั้งหนึ่งนี่ก็อาจจะ เสียศูนย์ไปเลยก็ได้ อันนี้เราก็เจอนะ เห็นจาก วัยรุ่นหลายคนเนี่ย ที่พ่อแม่ก็เป็นครอบครัวที่ดี นะ ตามใจลูกทุกอย่างเด็กก็เรียนเก่ง นะ ประสบความสำเร็จในการเรียนไม่เคยเจอความผิดหวังไม่เจอความล้มเหลว แต่วันดีคืนดีเกิดผิดหวังในความรัก แค่ครั้งเดียวนี่อกหักแล้วก็เสียศูนย์ไปเลย บางทีถึงกับฆ่าตัวตาย หรือไม่เช่นนั้นก็ไปฆ่าคนอื่น ที่ทำให้ที่เป็นตัวขัดขวางความรัก อย่างเช่นรายนี้ก็ไป นอกจากไปยิง พ่อของหญิงสาว ที่ สั่งให้ ลูกสาวเลิกคบกับตัวเองแล้วเนี่ย ตัวเองผิดหวังมากนะ ไปฆ่าพ่อ ของหญิงสาวที่เลิกเป็นแฟนกับตัวแล้วก็ไปฆ่า คนอื่นอีก นะ ทีแรกก็นึกว่าเป็นเด็กเหลือขอเป็นเด็กที่ เป็นเด็กเกเรอันธพาลที่จริงไม่ใช่เลย เด็กเรียบร้อยเด็กที่เรียนเก่ง แต่ว่า ประสบความสำเร็จทุกอย่างจนไม่รู้จักคำว่าผิดหวัง มันก็คงไม่ต่างจากนักธุรกิจนะที่ เจอแต่ความสำเร็จ ที่จริงตั้งแต่วัยเรียน เวลาจะมาทำธุรกิจก็ จะกลายเป็นพวกที่กลัวความล้มเหลว เพราะว่าสำเร็จมาตลอด ไอ้ความสำเร็จมาตลอดนี่มันทำให้เกิดนิสัยอย่างนึงนะคือกลัวความล้มเหลวก็เลยไม่กล้าเสี่ยง ทำอะไรก็จะเอาชัวร์ไว้ แต่ สุดท้ายพอเจอความล้มเหลวเข้าก็ แย่เลย แต่ถ้าเกิดเจอความล้มเหลวที่ไม่หนักนะ มันก็ได้สติได้ปัญญาขึ้นมานะ อย่างนักธุรกิจบางคนมีคนหนึ่งเนี่ย กลัวความล้มเหลวมากเพราะว่าประสบความสำเร็จมาทุกเรื่อง แต่พอล้มเหลวเข้า ทีแรกนึกว่าฟ้าจะถล่มดินจะทลาย แต่ที่ไหนได้ โลกก็ยังเหมือนเดิม คนในวงการธุรกิจเขาก็ไม่สนใจ เพราะว่าใครๆเขาก็ล้มเหลวกันทั้งนั้น ก็เลยพบว่าความล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด พอไม่พอรู้ว่าความล้มเหลวไม่น่ากลัวนี่กล้าเสี่ยงแล้ว การทำธุรกิจกลายเป็นเรื่องสนุก แล้วก็ประสบความสำเร็จนะมากขึ้นเรื่อยๆที่จริงไม่ใช่แต่ความสำเร็จในทางโลกนะความสำเร็จในทางธรรมเนี่ย หรือความเจริญงอกงามในทางธรรมเนี่ย หลายคนนี่ก็เพราะเจอความทุกข์นะ ที่จริงไม่ใช่ว่าหลายคนต้องเรียกว่าต้องทุกคนเลยนะ อริยสัจสี่เนี่ย เริ่มต้นด้วยทุกข์นะ และคนที่จะเข้าถึง นิโรธได้เนี่ย ต้องผ่านทุกข์ก่อน อริยสัจข้อแรกเนี่ยมันเป็นประตูนะเป็นทางผ่านไปสู่ อริยสัจข้ออื่นไม่ว่าจะเป็นข้อที่สองข้อที่สาม นะแล้วหรือข้อที่สี่เนี่ย ต้องเริ่มต้นที่ทุกข์นะ พอเจอทุกข์เนี่ย นะ และ พอเจอทุกข์ถึงจะรู้จักทุกข์ว่าทุกข์ มีสาเหตุมาจากอะไร แล้วเมื่อพบว่าสาเหตุแห่งความทุกข์มัน อยู่ที่ใจ อยู่ที่กิเลสอยู่ที่โลภโกรธหลง ก็จะรู้ว่าเนี่ย การพ้นทุกข์คือการที่ดับ โลภโกรธหลงไปจากใจ และเมื่อรู้เช่นนี้เนี่ย ก็จะ สนใจมรรคแล้วว่า มีวิธีใดนะที่จะทำให้โลภโกรธหลงมันหมดไป ถ้าไม่เจอทุกข์นะ มันก็ไม่สนใจนะที่จะ หาหนทางแห่งความดับทุกข์ ไม่สนใจที่จะ เจริญในองค์มรรคนะ และที่จริงแล้วเนี่ยในสายพุทธกาลนี่ก็มีหลายท่านทีเดียวนะ ที่บรรลุธรรมได้เนี่ย ก็เพราะเจอทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์ธรรมดานะทุกข์หนักๆเลย สำหรับคนทั่วไปเนี่ยถ้าเจอทุกข์พอประมาณ มันก็กลายเป็นของดี แต่ถ้าเจอทุกข์หนักๆเข้า ก็อาจจะเสียศูนย์ได้ แต่มันก็มีข้อยกเว้นนะ หากว่า เจอธรรมะ แม้เจอทุกข์หนักๆก็อาจจะไม่เสียศูนย์ ตรงข้ามนะกับพัฒนา กลายเป็นพระอริยบุคคลเลย อย่างนางกีสาโคตมีนางปตาจารา ท่านเหล่านี้เนี่ยเจอทุกข์หนักมากนะ ซึ่ง ตอนแรกที่เจอนี่ก็เรียกว่าเสียศูนย์ไปเลย นะ ถ้าเทียบกับคนที่เจอ ภายในสงคราม สมัยสงครามสงครามโลกที่สองก็เปรียบได้กับคนที่ อาจจะรอดจากระเบิดนะแต่ว่า ก็เจ็บหนัก คนที่เจ็บหนักนี่ ก็ยากนะที่จะ มีความ เจริญงอกงามในชีวิตได้ เพราะว่ามีความฝังใจ แต่ว่าถ้าหากว่า เข้าใจธรรมะ แม้เจอทุกข์หนักๆถึงขั้นสาหัสเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้ อย่างนางปตาจาราเนี่ย อย่างนางกีสาโคตมีเนี่ย เสียลูกแล้วเนี่ยเรียกว่าเสียศูนย์เลยนะ ไม่ยอมรับว่าลูกของตนตายแล้วแบกศพลูกไปให้ใครต่อใครช่วย ฟื้นชีวิตขึ้นมา แต่พอได้เจอพระพุทธเจ้านะ ในสุดก็บรรลุธรรมนะ เป็น พระโสดาบัน เพราะได้เห็นเลยนะว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เพราะสูญเสียลูกนะ แต่เป็นเพราะไปยึดติดนะในลูก พอรู้ว่าเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ที่ใจอยู่ที่ความยึดติด พอปล่อยวางได้นะ จิตก็หลุดพ้นเลย นางปตาจาราก็เหมือนกันซึ่งจะว่าไปแล้วก็เจอหนักกว่า นางกีสาโคตมี หรืออย่างพระติสสะเนี่ยซึ่งป่วยหนักนะ คนที่ป่วยหนักเนี่ย บางทีก็ แย่เลยนะ ถ้าป่วยพอประมาณ ก็ยังสามารถที่จะเห็นธรรมได้ แต่ถ้าป่วยหนัก นะก็มันก็เจอโดนโดนระเบิดเต็มๆเดินเจอระเบิดเต็มๆเนี่ย ก็แย่นะแต่ว่าถ้ามี หรือเห็นธรรมเนี่ย ก็สามารถจะพลิกนะจากทุกข์ให้กลายเป็นธรรม สามารถจะหลุดพ้นจากความทุกข์เป็นพระอริยบุคคล ขั้นสูงได้นะคือไม่ใช่แค่โสดาบันนะแต่เป็นพระอรหันต์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าในทางโลกหรือทางธรรมนะไอ้ความทุกข์มันมีประโยชน์นะ ไม่เจอความทุกข์เสียเลย มันก็ไม่ดี แต่ถ้าเจอความทุกข์หนักไป ก็อาจจะไม่รอด ถ้าเจอความทุกข์พอประมาณ ก็อาจจะ ก็สามารถที่จะ เป็นเครื่องหนุนส่งให้ชีวิตนี้เจริญงอกงามได้ ไม่ใช่เฉพาะในทางโลกนะแต่ว่ารวมถึงในทางธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพุทธจริงๆแล้วเนี่ยนะ ไม่กลัวทุกข์นะ ไม่กลัวทุกข์ เพราะว่าถ้าไม่เจอทุกข์เนี่ย จะรู้ธรรมหรือเห็นธรรมได้อย่างไร ที่แต่ถ้ารู้จักพุทธศาสนาอย่างผิวเผินเนี่ยก็คิดแต่จะหนีทุกข์อย่างเดียว ทำบุญเพื่อหนีทุกข์ เพราะคิดว่าบุญเนี่ยจะทำให้มีโชคมีลาภ ไม่เจ็บไม่ป่วย ทั้งที่มันก็สวนทางความเป็นจริง แต่ถ้าว่าเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริงเนี่ย ก็จะรู้ว่าทุกข์เนี่ยมีประโยชน์ เพราะว่า ถ้ารู้ทุกข์เนี่ย ก็สามารถ พ้นทุกข์ได้ ท่านติณฑานเนี่ยถึงกับเขียนเป็น คติธรรมนะ สั้นๆนะเป็นภาษาอังกฤษ no mud no lotus ไม่มีโคลนตมก็ไม่มีดอกบัว คือไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีการ รู้ธรรมหรือตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่เราเจอทุกข์เนี่ยให้ถือว่า ได้ของดีแล้ว แม้จะเจอทุกข์หนักๆนะแต่ถ้าว่ามีธรรมะ ไอ้ทุกข์หนักๆนี้มันก็สามารถจะกลายเป็น แรงผลักให้เกิดดวงตาเห็นธรรมได้ ไม่จำเป็นจะต้องเจอทุกข์แบบพอประมาณ นะแต่อันนี้ก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรช่วยด้วย เจอทุกข์หนักๆแต่มีกัลยาณมิตรเนี่ย ก็สามารถที่จะ เกิดสติได้ปัญญาได้อันนี้ก็